เออคุณคะ ฉันขอนั่งที่คุณหน่อยได้ไหมคะ พอดีเมื่อกี้ข้อเท้าฉันพลิกอะค่ะ ฉันเจ็บมากเลย ฉันยืนรอรถไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ไม่ได้อะค่ะ ฉันมาก่อน ฉันมีสิทธิ์ที่จะนั่งตรงนี้ คุณไปยืนพิงข้างหลังรอนะคะ เดี๋ยวรถเมล์ก็มาแล้วอะไม่นานหรอก ขาคุณก็ดูเหมือนไม่ได้เป็นอะไรมากนี่คะ
โอ้ยคุณนี่ดูไม่ออกจริงๆเลยนะ สวยซะเปล่าแต่ใจดำจริงๆเลยอะไม่อยากให้นั่งก็บอกกันตรงๆก็ได้
มาอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะถึงแล้ว เอ่อคุณครับ ผมจะขอรบกวนคุณแบ่งที่นั่งให้ภรรยาผมหน่อยได้ไหมครับ พอดีภรรยาผมท้องแก่มากแล้วครับเธอยืนนานไม่ค่อยจะได้
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันให้ภรรยาคุณนั่งไม่ได้จริงๆอะ รบกวนยืนรอตรงนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวรถเมล์ก็มาแล้วไม่นานหรอกค่ะ
เออคุณคะพาภรรยาคุณมายืนพิงตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ผู้หญิงคนเนี้ยเขาไม่ยอมลุกให้ใครนั่งง่ายๆหรอก ใจดำจะตาย ไปยืนพิงก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
เจ็บก็เจ็บค่ะ เซ็งมาก คนแก่อีก มาก โอ้ นี่คุณ มันจะเกินไปจริงๆแล้วนะ ตัวเองก็ไม่ได้พิการซะหน่อย แล้วก็ไม่ได้เป็นคนท้อง แล้วก็ไม่ได้เป็นคนแก่ ทำไมไม่ยอมลุกให้คนที่เขาต้องการจะนั่งอ่ะ ฮะ สมองคุณมีปัญหาหรือเปล่า คุณไม่สงสารเขาหรอ
เอ้า แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันฮะ ก็ฉันมาถึงตรงนี้ก่อน ฉันมีสิทธิ์ที่จะนั่งตรงนี้ และมันก็เป็นสิทธิ์ของฉันที่จะยอมหรือไม่ยอมลุกให้ใครนั่ง ตื่นได้สักทีนะคะคุณ
อ้าว ทำไมตังค์ผมมาอยู่ตรงนี้ครับ ขอบคุณคุณมากเลยนะ ถ้าเงินก้อนนี้ผมหายไปอ่ะ ผมต้องแย่แน่ๆเลยครับ เออ ฮัลโหล ทำไงได้วะ กูจะไปเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่ให้แม่กู เออ ไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก กูสบายมาก เออ แค่นี้ก่อนนะมึง เดี๋ยวกูกลับบ้านก่อน เออเออไว้เจอกัน
ฉันรู้นะคะว่าคุณน่ะต้องการเงินมากเพื่อไปรักษาแม่ แต่ว่าร่างกายคุณเองก็สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอะไรไปอ่ะแล้วแม่คุณจะอยู่ยังไง และอีกอย่างนะคะ แม่คุณคงไม่อยากเห็นลูกตัวเองทำงานหนัก แล้วก็ลำบากขนาดนี้หรอกค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะครับ
ยายคะ มานั่งแทนหนูตรงนี้ได้เลยค่ะ
ขอบใจค่ะลูก